ผลประชามติจะออกมาเป็นอย่างไรครับวันอาทิตย์นี้คงจะรู้กันนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราจะเห็นว่าบรรดาเซเลบการเมืองหลายคนออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการจะรับหรือไม่รับครับแต่มีคนหนึ่งครับที่บอกว่าจะไม่รับแน่ๆแต่เหตุผลน่าสนใจให้เหตุผลว่าที่ไม่รับเพราะอยากเห็นคสช.อยู่ต่อคนนี้มีชื่อว่าคุณไพศาล พืชมงคลครับ คุณไพศาลนะครับปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับอีกด้านหนึ่งคุณไพศาลก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับวงการการเมืองมาอย่างยาวนานเป็นคนที่มากด้วยกลยุทธ์ครับเพราะว่าชอบอ่านหนังสือสามก๊กคุณไพศาลถือว่าเป็นคนปลุกปั้นธรรมนิติจากสำนักงานทนายความเก่าแก่นะครับจนมีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศ มีพื้นเพเป็นคนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลามีเชื้อสายจีนฮกเกี้ยนครับครอบครัวทำค้าขายอยู่ที่ระโนดนะครับจบการศึกษานิติศาสตร์จากธรรมศาสตร์รุ่นที่ 12 แล้วก็เริ่มทำงานครั้งแรกที่บริษัทสากลสถาปัตย์ของคุณเกียรติวัฒนเวคินแต่อยู่ได้ไม่นานครับก็ถูกทาบทามจากคุณประดิษฐ์เปรมโยธินผู้ก่อตั้งสำนักทนายความธรรมนิติครับแต่ภายหลังคุณประดิษฐ์เสียชีวิตลงคุณไพศาลก็เลยมารับช่วงต่อครับ ในแวดวงการเมืองนะครับคุณไพศาลเองเคยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรคความหวังใหม่ร่วมกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธฮะดังนั้นจึงถือว่าเป็นคนสนิทคนสำคัญของบิ๊กจิ๋วด้วยแต่หลังจากนั้นครับก็ออกจากพรรคความหวังใหม่มาเคลื่อนไหวทางการเมืองร่วมกับกลุ่มพันธมิตรครับ พอช่วงหลังๆนะครับแยกตัวจากกลุ่มพันธมิตรมาจัดรายการทีวีทางช่อง 13 สยามไทยของพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเลียนคุณไพศาลจัดว่าเป็นล็อบบี้ลิสต์หรือว่านักประสานประโยชน์มือต้นๆครับตั้งแต่วงการข้าราชการนักธุรกิจนักการเมืองรวมไปถึงคนชั้นสูงต่างๆ ตอนรัฐประหารปี 49 ครับคุณไพศาลถูกเรียกตัวมาทำหน้าที่ร่างประกาศของคณะปฏิวัติช่วงแรกๆครับก่อนจะส่งมอบให้คุณมีชัยฤชุพันธ์และคุณไพศาลก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติแทนครับ พอปี 2557 นะครับเกิดรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งคุณไพศาลก็ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับงานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่าอาทิตย์นี้ประชามติไม่ผ่านร่างฉบับนี้ไม่ผ่านขึ้นมาจริงๆคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่นั้นจะมีชื่อของคุณไพศาล พืชมงคลรวมอยู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริงๆฮะ